ไอเสือรูปหล่อไอ้หนุ่มมือกาวอาเซียก้านยาวที่มีเรื่องราวของตึกมาแล้วเจ้าข้ามาอึกกระทึก เจ้าคุณปัจจานึกล้วนทีมสามเกอเจ้าเก่า พลนิกรกิมหงวน
เพราะไอ้ความเลวของเองทั้งสามตัวนี่
อ้าวทำไมอ้าวเช็ดอีก โอ้ยเกินไปไอ้ด็อกแหม
น่าสงสารจริง
ดูสินี่
อ๋อนี่มหาราชาที่อินเดียเขาทำอย่างเองเนี่ยเหรอให้
อ้าวแล้วไงอ่ะ
เรียกเลย รำคาญ
ฮะ น่ารำคาญนี่เบื่อหน่าย
รำคาญเองก็มาขโมยศพไอ้ดำปลอมให้ข้าเดี๋ยววะ
อ่ะงั้นเริ่มคานละไม่รำคาญอ่ะ
ข้า ก็ไม่รำคาญด้วยกัน
อนุญาตต่อไปได้เราก็ต่อไปเถอะ
นี่คุณอาผมน่ะไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมคุณอากับไอ้เลดต้องมาเจาะจงให้ผมสามคนเนี่ยไปขโมยศพไอ้ดำปลอด
ถึงว่าเหอะ
ทำไมคุณอาไม่ไปจ้างสัปเหร่อที่ไหนก็ได้ที่เขาไม่กลัวผีให้เขาคนละยี่จับพวกใครๆก็เอา
อืม ใช่
แล้วเขาไม่กลัวผีด้วย
อืมใช่ ไม่เข้าใจทำไมต้องเฉพาะเจาะจงให้พวกเราไปขโมย
ทำไม เออ
อืม
นี่แน่
อะไรเองวะเดี๋ยวคว้าเลยตะเกียบ
นี่แน่
เอาสิเอาสิ
จะขว้างด้วยถั่วที่7 เม็ดเลย เอ็งก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นความลับที่เราจะให้ใครรู้เรื่องไม่ได้ถ้าขืนจ้างใครเข้ามาพวกญาติไอ้ดำปลอดรู้เข้าเรื่องเขาจะไปยังกันใหญ่เรื่องนี้ต้องเป็นความลับที่สุดเข้าใจไหมล่ะ
เอาท่านในเมื่อต้องการให้เป็นความลับทำไมไม่ไปขโมยซะเองละมาวานพวกข้าทำไม
เออ
จริงด้วย
คุณนิกร
ครับว่าไงครับ
ถ้าเองให้นักวิทยาศาสตร์อย่างข้าไปขโมยศพ
แหม คุณแป๊บเดียวเองเลย
นะ แทนที่ข้าจะได้ศพมาข้ากลับเป็นศพอยู่ที่นั่นทำไมวะ
อ้าวเอ๊ะแล้วคุณดรดิเรกคุณไม่นึกบ้างหรือครับถ้าพวกผมไปขโมยผมจะไม่เป็นศพไปบ้าง
ก็ใช่
เอาละไอ้ด็อบ
เองไม่ฉลาดเลย
อ้าวเอ๊ะยังไงกันวะเฮ้ย
ไอ้ด็อบ ต่อไปนี้ข้าเลิกร้องไห้แล้วเว้ยข้า
คนนี้กินเหล้าสิคุณนะ
อย่าไปอ้อนวอนมันเลย เรากลับบ้านเราไปหาคิดทางเอาใหม่
อ่อนวอน
หาหนทางเอาใหม่ ไอ้พวกนี้นะที่เขาล่ำลือกันว่ามันเป็นพวกไอ้ผู้กล้าหาญนะ ที่แท้ทุกคน ขี้อยู่บนขมองทั้งหมดทุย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 
ใช่
เช็ดน้ำลาย
ไอ้กุ้ง
พันแน่
ไอ้กุ้งไอ้ปลาขยง
พันแน่
พวกเองเนี่ยขี้อยู่บนสนองเหมือนกุ้ง
ไป
ปลาขยงกินขี้
พ้น
เดี๋ยวหยุด
อะไรอีก
ผมยังไม่รู้นะป๋านะว่าไอ้พวกนี้ได้เหรียญกล้าหาญมาด้วยเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าฟลุกหรือไม่ก็จับฉลากได้มาจริงไหมพ่อ
สงสัยจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น พล
ครับคุณ
อาไกหมอกลับเลยเว้ย ไป
จะไปไหนล่ะไปไม่ได้
ก็จะไปหาผ้าสิ้นให้พวกเองมาใส่คนละผืนสิเว้ยทุย
เป็นอะไร
ตายมาก2 นาทีเท่านั้นตาย อีก2 นาทีตาย
ไอ้หงวนใจเย็นๆไอ้หงวนเป็นอะไรไอ้หงวน
ไอ้หมอไปไอ้พวกขี้ขลาด ไอ้นาตัวเมีย ข้าจะเอาผ้าสิ้นมาให้เองนุ่งไปไอ้
ไอ้กุ้งไอ้กุ้ง
ถุยถุยถุย
จะเหยียบตีนนั่นหรอ
เหยียบแล้ว
เหยียบไปแล้วเหรอ อ๋อโทษ เห็นชักแล้วเกินเป็นอะไร เป็นพูดถึงเป็นอะไร ผีเข้าเหรอหรือยังไง
โมโห
เหยียบอีกเลย
โมโห
โมโห
มีอย่างเหรอ คุณอากับไอ้เหล็ก ว่าเรา รายงานเท็จเอาเหรียญทหารมา
ใช่แล้ว
หาว่าเราขี้ขลาด หาว่าเราขี้อยู่บนหัวหมอง
ใช่แล้ว
อย่างนี้ใช้ได้เหรอ
ใช่
จะไปหาผ้าสิ้นแล้วนุ่ง
อีกนะอีกเดี๋ยวเหยียบเลยเดี๋ยวเหยียบเดี๋ยวเหยียบทีนี้เดี๋ยวเหยียบเหยียบทีนี้เหยียบเลยเหยียบเลย
นี่ แล้วทีนี้ใครจะเป็นคนจ่ายเงินล่ะ
เฮ้ย ใครจะจ่ายไม่สำคัญแต่ที่แน่ๆข้าไม่จ่ายก็แล้วกัน
อ้าวเอ๊ะ ไอ้หงวน
เฮ้ย ว่าไง ไอ้หงวน นี่ยังผีเข้าอยู่เหรอฮะ เขาดูถูกเรามากนะเราสามคนนี่ ตัดสินใจไปขโมยศพเพื่อลบล้างคำสบประมาทก็เลยดีไหม
คุณนิกร
อะไรคุณกิมหงวน
และคุณพล
อะไรคุณกิมหงวน
ตอนนี้ให้ข้าพเจ้าไปทำอะไรก็ทำทางนั้น ไม่มีกลัว
หมายความว่า
ตอนนี้กินอะไรไม่ลงแล้ว เองกินแทนเดี๋ยวข้าจ่ายเอง
แน่นอนคุณกิมหงวนไม่ต้องห่วงคุณนิกรกินแทนได้ เราทำได้
ทานคุณสามคนยังไม่ get up in the morning อีกครับ
ก็ยันเปรี้ยงให้เสือกพูดภาษาต่างประเทศ เราต้องเป็นคนไทยเราต้องพูดภาษาไทยด้วยเว้ยต้องภูมิใจในภาษาไทยเว้ย
รับประทานติดมาจากด็อกเตอร์ครับ
เฮ้ยเองจะไปเอาอย่างไอ้ด็อกมันได้ยังไงมันไปอยู่เมืองฝรั่งมังค่าตั้งแต่เด็กแต่เล็ก มันก็ต้องติดภาษาต่างประเทศมาบ้างแต่เดี๋ยวนี้มันก็พยายามไม่พูดภาษาแล้วภาษาต่างประเทศมาพูดภาษาไทยแล้ว
โอเค that's right. Every day I don't speak English. ทุย
ก็บอกพ่อบอกอยู่เมื่อกี้ว่าเองไม่พูดภาษาต่างประเทศพูดทำไม
ก็ผมว่าทุกวันเนี่ยผมจะไม่พยายามพูดภาษาอังกฤษไง
เออ
ไอ้หมอไอ้หมอไอ้หมอ
อยู่นี่อยู่นี่
อะไรวะ
ไอ้ดำปลอดฟื้นแล้วเมื่อกี้บีบคอไอ้กอนแทบตายแน่
ฮะ
ไอ้ดำปลอด
นี่ไอ้พลปิดประตูล็อกมันไว้แล้วว่าวิ่งรีมาบอกเองไปช่วยกันหน่อยไว้
เอ็งเลิกพูดยัง
โอนแล้วหยุดแล้ว
ตายแล้วคุณพ่อ
ทำไงเดีย
นี่ผมใส่ตัวยาแก่ไปหน่อยแล้วแก่น้ำปลาไปหน่อย
เฮ้ย
เองจะบ้าเหรอเอ๊ะ
ทำไมมันฟื้นเร็วฤทธิ์แรงเหลือเกินไม่ได้ละเราต้องช่วยกันไปจับตัวมันเอายาฉีด
เดี๋ยวสิ จะทำยังไงต่อเล่า
ก็หมายความว่าต้องไปล็อกตัวมันให้ได้นี่เอ็งล็อกกันละไอ้หงวนเอ็งล็อกกันละไปล็อกตัวมันให้ได้เพื่อนนั่นเรา
ตอนนี้ข้าปิดประตูล็อกมันไว้แล้วในห้อง
ไอ้หมอไอ้หมอไปช่วยกันที่
ไปสินี่ไปเลย
ไปสิ
ไปสิก็ไปสิ
ก็ไปสิ
ไป
เอาไปสิไป
ก็ไปสิ
ครับประธานอยู่กับที่ทุกคนทุกท่าน
นี่ไป
อะไรกัน
เดี๋ยวไอ้แห้วเดี๋ยวโดน
ไอ้ดำปลอดคือใครไม่เข้าใจ
เย็ดเอ็งไม่ต้องเบรกนี่เอ็งสาบานแล้วใช่ไหมว่าได้ยินได้ฟังอะไรห้ามถามห้ามพูดเพราะนั้น ไป
ไอ้หมอไอ้หมอ
จะตะโกนทำไม
ตะโกนทำไมไอ้หงวนไปเร็ว
ไป
ไป เร็ว
ไปเถอะถ้าไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวไอ้ก้อนไอ้พักอยู่หน้านะ
ยังไงก็ไม่ไปอยู่แล้ว หมดลมแล้ว ขอบใจนะป้าป๋าขอบใจนะพักพวก โอ้โหพร้อมเลยไข่1 2 3 4 5 6กาแฟ <laughs> เสร็จคุณนิกรเอานี่อะไรกันล่ะ <laughs> มันยังไงกันด้วยให้ <laughs> อยู่กันใหญ่ <laughs> เสร็จคุณนิกร นี่ <laughs> กดสักหนึ่งฟอง <laughs> พริกไทยใส่ <laughs> พริกไทยใส่